เข้าได้
โอ้
โอ้
ย
ย
เฮ้ย
แม่ขโมย โอ้
มีหลอกมีหลอก
เฮ้ย
ยิงเลยช้าช้าเลยมึงอ่ะเขามาบีบมึงแล้วช้าขนาดเนี้ยบอลเด่นทีก็มาบีบแข้งมึงแล้ว จับได้อะลูก เออซ้ายหรือขวาว่าไปดิเออ
เฮ้ยเฮ้ย
เรียกยิงตรงตัว ยิง ตรงกรอบมึงเนี่ยอายเอ้ย ยิงไม่คมเลยอ่ะซ้ายหรือขวาว่าไปดิ
ค่ะ เฮ้ย พี่ก็เหนียวจังเลยอ่ะ
เร็วหน่อยเร็ว มาลูกบอลมาเร็ว เพิ่มความเร็วหน่อยแตะไป
เร็วเร็ว อ้าว
เตะตรงตีตรงห้าได้ยังไงอ่ะเออ ไม่เข้ายังไงก็ไม่เข้า
มึงอย่าทำให้เด็กดูอย่างนั้นดิไอ้